โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทางบ้านนะครับทั้ง Facebook และ YouTube นะครับผมสวัสดีคนดูนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาทำคลิปรถแปลกเดอะซีรีส์นะครับท่านผู้ชมครับไม่รู้ part ที่เท่าไหร่แล้วนะครับท่านผู้ชมอ่าประมาณสิบกว่านะครับ วันนี้รถแปลกของเราก็คือจะเป็นรถที่สามารถตัดไม้ได้ครับทุกคนครับ มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อรถตัดไม้นะครับ แน่นอนรถตัดไม้ก็ต้องอยู่ในอยู่ใน map ตัดไม้แล้วก็ต้องอยู่ในโหมดรถตัดไม้ นะคิดว่านะคิดว่า อ้าวโอ้โห นี่คือ อุปกรณ์ที่แปลก มากๆครับท่านอุ้ยเหี้ยเวียนหัวไอ้บ้าเอ้ย อุปกรณ์ที่แปลกมากๆครับท่านผู้ชมเนี่ย จ้องไอ้นี่แม่งเวียนหัวเลยอ่ะเมื่อกี้ อุปกรณ์ที่มีความแปลกมากๆครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเลือกเครื่องยนต์นะครับผม โอ้สามารถเปลี่ยนเป็นล้อแท็กหรือว่า เป็นล้อยางก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นล้อแบบ อ่าลุยๆแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าผมจะเอาล้อแบบนี้แล้วกันนะแบบธรรมดาแล้วกันนะครับทุกคน อ่าบางคนก็จะเปลี่ยนไปตามลักษณะของล้อนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นตัวผานดันนะครับใบดัน อันนี้ไฟสปอตไลท์เออมีมีไว้ถือว่าดีนะมีไว้เนี่ยดีเลยนะครับผมจะได้ ส่องสว่างนะเวลาเรากลับบ้านมืดๆตามจริงเขาไม่ทำงานกลางคืนหรอกนะครับผมเฮ้ยอันนี้เหมือนใน SnowRunner เลยอะ เออเดี๋ยวไอตัวเนี้ย อ่านี่โลโก้ตัดไม้ อันนี้กองใช่ไหม อ่ารอสองอันไปเลย นี่คืออะไรอ่ะ โอ้อันนี้โอ้ท่อควัน ท่อคู่เลยเหรอเฮ้ยแสดงว่ามีสองเครื่องเลยเหรอเวอร์นะลูกพี่ อันนี้มีพั่วด้วยให้ด้วยนะครับ <laughs> มีพั่วและแปลงให้ด้วยสำคัญก็คือคันนี้สามารถลากไม้ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ สีครับผมนี่แหละไฮไลท์สำคัญมันเปลี่ยนได้อย่างเยอะ เดี๋ยวผมเอาหลากสีเลยเหมือนในรูปเลย เออรถสีชมพูไม่เอารถเอารถสีเขียว จะได้เข้ากันอ่ะอันนี้สีแดงอันนี้สีฟ้า <laughs> อันนี้เป็นสี สีอะไรยังไม่มีสีม่วงโอ้โห ล้อล้อแท็กเป็นสีอะไรวะอันนี้อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เคดูดิโอ้โหใบใบใบแท็กเอาสีสีแบบ เออมันก็มีสีม่วงอะที่มันยังไม่มีอ่ะสีม่วงนี่แหละอ่าอันนี้เป็นสีแบบ อ่าเข้มๆหน่อยเออ เวอร์ซาตัว <laughs> หลายๆสีไปเลยทั้งหมดค่าเสียหายทั้งหมดหนึ่งแสนนะครับผมหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอลลาร์ นะครับผมเหรียญนะครับผมนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวเขาจะเป็นยังไงครับท่านผู้ชม ว้าว ทันทันได้เลย โอ้โหดูไฮดรอลิกเขาดิผมอันนี้คือผมลงมาเมื่อกี้ครับแล้วก็จะทำการ เอ่อลงมาเมื่อกี้แล้วก็ มาเปิดตัวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะท่านผู้ชมไม่มีการแบบว่ามาเล่นแล้วก็ เช็คก่อนไม่มีนะครับคือลงปุ๊บอัดคลิปเลยนะครับเพื่อให้ feel มาสดๆ <coughs> อันนี้ท่อคู่นี่ มันสองเครื่องหรือเปล่าวะ เสียงเครื่องก็ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา คือประเด็นเลยคือไม่มีที่นั่งขับนะครับ มีแต่ที่ยืน อ่าอะไรดีๆ โอ้ สวิงได้นะครับ อ่ะ อ้าออกอ้าเข้า ยืดออก ยืดออกยืดเข้าได้นะครับ แต่ว่า ยืดได้นิดเดียวเองท่านผู้ชม นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ โอ้โหดูมันหมุนดิ เอาแล้วมันจะตัดยังไงวะผมงงมากเลยอ่ะ อ๋ออันนี้ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันไปดีกว่า คือเอาแล้วมันจะตัดยังไงวะ ตัดแนวตั้งอย่างนี้เหรอมันตัด ตัดแนวตั้งเหรอเอาเดี๋ยวลองเดินไปดู ถือว่ามันน่าจะมีที่ให้ที่ให้นั่งขับแบบ นั่งขับดีๆเลยอันนี้แม่งยืนยืนขับ อันตรายมากนะครับ อ๋อเป็นตัวบังคับปั๊มอยู่ตรงนี้เลยอ๋อ เป็นเครื่องแล้วเป็นตัวบังคับปั๊มเลยนะครับ อุ้ย เดี๋ยวค่อนข้างที่จะแรงนะครับเดี๋ยวแรงมาก อุ้ย ไหนลองเหยียบอันนี้ดูดิ โอ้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  โอ้โห โอ้ยสุดยอดนะมีไซเรนด้วยนะ มีไซเรนแล้วก็มีไฟด้วยนะครับไฟห้าดวงเลยอ่ะอยู่ที่เดียวกันเลยอ่ะ แสบตาเลยอ่ะดูดิ อ๋อมันไว้ตัดไม้ไอ้นี่ท่านผู้ชม เฮ้ยสลิงสลิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยมองไม่เห็นสลิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออกดตัวอะไรวะที่มัน reset อะกดตัว B ใช่ปะ กดตัว B ใช่เปล่าน่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิดอ้าวไม่ใช่อีกไอ้อะไร กดตัว R ไม่ใช่อีกกดตัว Y อ๋อกดตัว Y นะครับ เพื่อให้มัน reset อันนี้ตัววอลโว่นะครับทุกคนรถ รถไถวอลโว่นะครับ อ่ะผมรู้แล้วว่ามันให้ตัดกับอะไรนะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนอื่นเราต้องลากไปที่โล่งๆก่อนแล้วกันนะครับนะ การที่เราจะลากได้เราก็มากดตรงนี้ครับกดตัว R ครับผมนี่ครับ แล้วก็กดตัว ตัว B ใช่ปะ อ่ากดตัว B ครับเพื่อล็อกอ่าแล้วกด กดตัว Y เพื่อเพื่อถอดนะครับผม เราเรายืนอยู่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะบังคับได้ในการกดตัว K ครับ เนี่ยมันก็จะดึงมาครับ ตัวตัว M มันก็จะคลาย ตัว K มันก็จะ ตัว K มันก็จะดึงนะครับ เห็นไหม เออท่อนไม้ อันนี้เป็นสลิงนะครับ เราก็ดึงมาโล่งๆได้เลยนะครับผม แม่ถือว่าเป็นรถ แปลกที่ดีเลยนะครับอ่าซูมสักหน่อยนะ เฮ้อ อ่าเราก็เวลาเราจะอันนี้เราก็ลงรถมากดออก เวลาเราจะตัดเราก็เดินมาตัดนะครับ นี่ไง นี่ไง โอ้โห ผมตัดโอ้โหแล้วมันตัดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้พี่ลอยอย่างนี้เลยเหรอพี่ อุ้ยมันตัดแล้วมันหายไปเลยอ่ะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ยแล้วมันเอ้า มันตัดแล้วมันหายไปเลยท่านผู้ชม รถแปลกเดอะซีรีส์ล่าสุดก็คือจะเป็นเรือนะครับท่านผู้ชมเป็นเรือ เรือที่วิ่งบนบกได้นะครับ รถแปลกอันนี้คือใหม่สุดก็คือจะเป็น รถตัดไม้ที่มีลักษณะแปลกมากที่สุดนะครับ อุ้ยอันตรายนะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ได้ตัดแล้วหายไปเลยอ่ะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผม เราสามารถที่จะ เอาบนนั้นได้ปะ ผมมีเขาเรียกว่ารถ X-Lift ด้วยนะท่านผู้ชม อ่ารถรถรถ X-Lift อะไม่รู้ X เราเรียก X-Lift หรือเปล่า เราสามารถที่จะอุ้ย ไม่ถึงว่ะเฮ้ยถึงอยู่เว้ย กดตัว B อ่าสามารถที่เราสามารถที่จะดึงได้นะครับ เฮ้อ เห็นไหมเราสามารถที่เอารถมาลากไม้เล่นก็ได้นะครับ แรงนี่เขาอ๋อแรงอุ้ยรถมันหนีบแน่นมากเลยอ่ะ อ๋อคันนี้คันนี้คือรถแปลกล่าสุดคันนี้ รถแปลกล่าสุดก็คือคันนี้นี่นี่รถขุดเครนเนี่ยเออเนี่ยเห็นไหม อู้ถือว่าหนีบได้แน่นมากเลยนะ อืม นี่อุ้ย คือเป็นมันเป็นสายสลิงที่แบบ สมจริง มากๆแล้วแบบมันเคลื่อนไหวตามแรงของรถจริงๆอ่ะ เอาดูผมถอยนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าสลิงเส้นนี้มันยาวได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือมุมมองภายในนะทุกคนครับนี่ โอ้โหเป็นรถตัดไม้ที่ แปลกประหลาดมากๆครับ ผมไม่อยากตัดเลยว่ะเพราะว่ามันตัดแล้วมันหายไปเลยผมเสียดายไม้ โอ้โหสุดยอดสุดยอดท่านผู้ชมนะ ถือว่าโอเคกันเลยทีเดียวนะครับไป เออ คือถ้าเรากดสลิงไว้นะมันจะอันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดึงมาให้ดูนะ เอาเฮ้ยทำไมมึงไม่ดึงเลย อ๋ออ๋อถ้าอยู่บนรถมันจะต้องกด control ด้วยอ่าแต่ถ้าอยู่ข้างล่างนี่สามารถกดได้เลยโอเค เออมันก็จะดึงไปนะครับโอ้โหสุดสมจริง เนี่ยมันก็จะม้วนไปเลยท่านผู้ชมดูดูเวลามันม้วนนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมดูเวลามันม้วนนะ เช็ดสลิงแม่งสมจริงจัดๆเลยว่ะ <laughs> สลิงก็สมจริงอะ อ่า คือเราสามารถที่จะเอารถมา เอาไม้มาเป็นกองนะครับแล้วก็ สามารถที่จะดึงรวมกันไปได้เลยนะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้คือผมไม่สามารถที่จะ ดึงได้เพราะว่า เออไม้มันหนักนะครับไม่สามารถที่ยกได้นะครับต้องใช้เครื่องเท่านั้นนะครับ อ่าสมมุติว่าอ่าว่าอันนี้มันตอนนี้มันยกได้เนาะเดี๋ยวผม คือเราสามารถที่จะมัดรวมกันแบบนี้ครับปุ๊บวางสมมุติวางใกล้ๆกันใช่ไหม เราสามารถที่เอามามัดรวมกันได้นะครับผมเออเอาไม่ได้เหรอ เราสามารถกดมันกดสามารถกดเพิ่มได้อะนะเนี่ย อ่าก็เป็นสองอันสามอันอย่างเงี้ย นะครับผมเวลาเราจะดึงแล้วก็ ดึงมาได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหม ก็จะดึงมาแบบนี้เลยนะ <laughs> รถตัดไม้ที่แปลกประหลาดครับ อ่าเดี๋ยวผมเสียสละให้หนึ่งท่อนแล้วกันเนาะเสียสละให้หนึ่งท่อนนะครับ อ่า หนึ่งท่อนนะครับไปก่อนที่จะปิดคลิปกัน นี่ครับหมุนเลย หมุนเลยลูกพี่เอาเลย เออกดลงแล้วอ่าท่านผู้ชมนี่มุมมองภายในนะครับ นี่ไหมมันก็จะตัดหายไปเลยอ่ะ แงตัดหายไปเลยอ่ะเออเอานี่ไม่หายแล้ววะทำไมไม่หายวะ ผมไม่ชอบไอ้ตรงมันตัดหายไปเลยนี่แหละ นะดูอะไม้มันหายไปเลยกับตาเลยอะ โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผม option ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะใครมีรถแปลกๆก็ลองส่งมาได้นะครับผมเจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีนะ